เรื่องของพุทธวจนะเนี่ยถ้ารู้แล้วก็จบกันก็เอาไปใช้อะ ตัวใครตัวมันนะ อยู่คนเดียวก็ได้อยู่กับสังคมก็ได้ หาเพื่อนไม่ได้ก็เป็นช้างมาตังคะไปผู้เดียวแล้วไม่ทำบาปนะพุทธเจ้าก็มีวิธีบอกไว้ให้หมดนะ จะอยู่กับสังคมก็ได้ไม่อยู่กับสังคมก็ได้นะ เราก็สั่งสมสุตตะไปนะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ไปเรื่อยๆเหมือนกับคนเราก็เกิดมาก็รอตายนั่นแหละนะ เหมือนพระเจ้าบอกสารีบุตรเนี่ยอยู่รอเพื่อปรินิพพานนะ ก็ทำกิจของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ใครยังทำกิจตนเองยังไม่เสร็จก็พยายามเร่งความเพียร นะพระองค์บอกอะ เร่งความเพียรให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุใช่ไหม ซึ่งเรา พระศาสดาบอกเพียงพระสูตรเดียวก็เพียงพอนะเราจะใช้การ ละนันทิกับอานาปานสติ หรืออนิจจสัญญาความไม่เที่ยง นะ หรือกายคตาสติดึงจิตอยู่ที่กายนะ เรื่อยๆแล้วก็ทำเลย แล้วก็ทำให้มากเจริญให้มาก นะ อาตมาก็เชื่อว่ามันอยู่ อย่างพระเจ้าบอกก็คืออยู่ที่อินทรีย์ของคนไง แล้วก็ไม่มีใครประเมินอินทรีย์ของใครได้ นะ แล้วก็ ไม่ ดูถูกใคร นะไม่ยกตนข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่งด้วยสมาธิอันยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งนะ ก็ เราก็ดูตัวเราเอง แล้วก็ทำตัวเราเองให้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงให้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ ถ้าเรามีสรณะแล้วเนี่ย ปัญหาอะไรใน ชีวิตมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นเรื่องเล็กนะ โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นเรื่องเล็กเพราะกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรานะ คือถอนอุปทานจากความเป็นตัวเราของเราให้ได้เนี่ยนะไม่ว่าโยมจะ มีปัญหาอะไร ในโลกที่มัน กระทบมาทุกอายตนะเนี่ย มันก็จะเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้น เราก็จะไม่ เกิดความทุกข์เดือดร้อนใจ เพราะที่สุดของความทุกข์ก็คือความตาย นะชรามรณะการแตกสลายนะ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาเรื่องความตายอยู่บ่อยๆเสมอๆเนี่ย นะมัน ก็ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าเรื่องของความตายนะ เพราะว่า เมื่อโยมตายแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องไม่มีสาระไปหมดเลย เพราะโยมกำลังไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ภาวะเหล่านี้แล้วในโลกใช่ไหม แล้วประโยชน์ของตัวเราเองล่ะ เราจะได้อะไรนะเมื่อตายไปแล้ว พระศาสดาก็สอนไว้อย่างละเอียดละออใช่ไหม เราสร้างภพใหม่ไหมล่ะ ถ้าสร้างภพใหม่ภพนั้น ต่ำกว่ามนุษย์หรือตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปล่ะ ก็ ต้องเลือกเอา นะ แล้วตายจากนั้นไปแล้วล่ะไปไหนต่อนะ ดังนั้นถ้ายังไม่เป็นอริยบุคคลก็ ต้องไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ